อ๋อสวัสดีครับผมก็ ควัดลงเข้าขาหมูเมื่อวาน หมดแต่เมาไม่ได้กิน <laughs> ก็เลยมากินตอนเช้าเฮียเหมย แกเข้ากักกลางคืน ก็ เพิ่งมาถึงห้องครับผมก็พอดี Mr.Thanawin ก็เข้ากักกลางคืนก็เลยได้หยุดยาวเลยทีนี้ วันนี้ก็เลยหยุดรอเข้ากะกลางคืนครับผม ก็ขาหมูยิ่งยิ่งยิ่ง ยิ่งอุ่นยิ่งตุนยิ่งอร่อยนะครับผม นี่ ขาหมูมีไข่พะโล้ด้วย ส่วนพริกขี้หนูไม่มีแต่กระเทียมกระเทียมจีนครับผม อันนี้ก็เป็นเอ่อ น้ำพริก เขาเรียกอะไรนะ เออน้ำพริกข้าวขาหมู นี่ครับผมเมื่อวานกินครับเอ่อเสียเต็ด น้องชายเฮียเหมยวันนี้เฮียเหมยมาแล้ว มากินข้าวด้วยกันครับผมเป็นข้าวเช้า กินแล้วก็ พักผ่อน รอไปทำงานตอนเย็นครับผม นี่เอาไข่มาก่อนเลย มีน้ำจิ้ม เนี่ยอะไรเด้อ
แซ่บแซ่บ
เสียบได้ข้าวขาหมูไข่มือ เห็ดหอมก็มี ครับ ตักอะไรเนี่ยบ่มัดเด่น มันคือว่ากินบักบัว กับบักเต็ดกับเบิดหม้อ เยิ้ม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 นะครับ ตักน้ำราด ครับ น้ำจิ้มมันเนี่ยไป แป้งไว้ดอกไปนั่น ตักน้ำราดน้ำราดเขาขนาดเนี่ยนั่นแหละ หรือว่าอยู่บ้านเขาไม่ได้กินแบบนี้เด้ นะครับเห็ดหอม เยิ้มๆเลยขาหมูเยิ้มๆ
กินเยอะได้ไหมซื้อเขาน้อย
หัวก็ทุบหนังไอ้หนัง นิดเดียวเราก็มัดเนื้อ ทุบเป๊ะๆบางๆ อืม <coughs> สูตรกินที่บ้านครับผมไม่ไม่ต้องไปแบบ ขาหมูนิดๆอันนี้กินที่บ้าน ทำกินเอง มีอะไรเราก็ใส่ไป นี่ อืม โอ้แซ่บปะเนี่ยเฮียเนาะ วางกินในร้านกันนะ กระเทียมครับผมใส่ไปมีไข่ด้วย อันนี้ ทำกินเองในบ้านๆครับผม อืม มีกระเทียม กิน อืม ไข่ครับ มากินในร้านกันดีกว่า อืม คะน้า เยี่ยมเยี่ยมเนาะเฮียเนาะ
อืม สุดยอด
ปลาแหลมมัน มันมาทันแล้วเนาะ คอยมาทันปรุงอย่างนั้นเขาหลังขั้วเนาะ
จะกินมันเข้าไป
พับไปมันไปขาของ กลับมาเอิญกินมากินซื้อกระย่างมา
มันใส่กันด้วยดิ
อืม
ข้างอย่างเลย มันใส่กันด้วยดิ
อืม มีห้องสองคนก็ไม่จะขาของเนาะ ปลาแหลม อืมเริ่ม ไข่ครับผม อืม อืม กระเทียม กับเต็มวันมดเกือบมด เครื่องหม้อ ไปกินร้านเขาเลยตบเป๊ะเป๊ะเป๊ะหนังกับว่าไห้เนาะข่อยมักกินหนัง ข่อยเป็นคนมักกินหนังหมูเนาะไอ้หนังไอ้ขาเขาขาหมู อืมเห็ดหอม อืม เยี่ยม ของคุณเฮ็ดกินไม่เป็นหรอก ไม่กินแบบนี้หรอก อืม ตังนะครับ กระเทียมทั้งหน่อย โอ้ยเยี่ยมเลยทีนี้ ครับ อืมอืม สุดยอด อืม กระเทียมคะน้า